เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ขายกันถูกๆที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคาหลักหมื่นราคา พี ซี เอ็กซ์ เลย ไปขับเที่ยวครับใช้งานไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน รถยังสวยครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ปี สองพันสิบสาม นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท สุดคุ้มเลยทีเดียวครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับพร้อมใช้ได้เลย สีสันสวยเงางามรอบคัน สเกิร์ตล่างรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลังให้ด้วย ไฟหน้าใสๆครับ สไตล์สปอร์ต ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง Ecotec ประหยัดน้ำมันครับ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมๆบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ภายในสะอาด ภาษี หกแปด ภาษีไม่ขาดครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ Chevrolet Sonic ครับ หนึ่งจุดสี่ ปี สองพันสิบสาม สีขาวเกียร์ออโต้ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ หกหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ